อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับหนังสือ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับในเรื่องของเงินที่เราจำเป็นต้องรู้ แต่วันนี้ไม่ใช่หัวข้อเรื่องเงิน แต่เป็นหัวข้อในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะครับใครก็ตามนะครับที่เจอปัญหาในเรื่องของการติดขัดเรื่องงานโปรเจกต์ไม่คืบหน้านะครับเลื่อนตำแหน่งไหมเพิ่มเงินเดือนหรือเปล่าวันนี้มีคำตอบนะเริ่มกันที่กลุ่มราศีแรกแต่ใครยังไม่กดติดตามนะครับกดติดตามวันนี้หนึ่งนะฮะเริ่มกันที่หนีหนี้นะครับนั่นก็แปลว่าคุณจะหลุดพ้นหนี้สินนะครับนั่นก็คือกลุ่มราศีแรกคือชาวราศีกรกฎนั่นเองนะฮะชาวราศีกรกฎมีโอกาสที่จะหลุดหนี้สินและมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและได้งานใหม่ครับราศีที่สองนะครับคิดใหญ่ไม่คิดเล็กนะครับนั่นก็คือชาวราศีอะไรราศีเมษนั่นเองนะฮะมีโอกาสเติบโตนะครับมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและมีโอกาสได้สิ่งดีๆเข้ามาในช่วงนี้บอกเลยว่าเป็นช่วงที่กอบโกยที่สุดเลยนะครับชีวิตเรามีแค่ สี่พัน สัปดาห์นะครับกลุ่มราศีมังกรเนี่ยไม่ควรแคร์ใครเลยนะและเป็นช่วงที่คุณกำลังจะกอบโกยจากการงานช่วงนี้คุณควรจะขยันที่สุดเลยนะครับแล้วคุณจะได้โอกาสนะครับแน่นอนผมอยู่ที่ร้านนายอินมันก็เลยมีหนังสือเยอะนิดนึงนะฮะ แน่นอนนะครับราศีสุดท้ายนะครับคู่มือสะกดใจคนนะแปลว่าช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่ทำอะไรจะมีคนรักคนหลงคุณนะครับรวมถึงในเรื่องของการงานหัวหน้าเอ็นดูนะครับไม่ว่าคุณกำลังไปขายงานนะครับพิชงานคุณก็มีโอกาสจะได้นะครับนั่นก็คือชาวราศีตุลนั่นเองนะครับนี่คือสี่ราศีที่มีโอกาสพลิกชีวิตในเรื่องงานโอกาสการเงินกำลังมาและเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าคุณเชื่ออย่าลืมคอมเมนต์กดแชร์และกดติดตามอาจารย์แบงค์ด้วยนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าเจอกัน